Today I will eat a snack but I will สุ่ม มา หนึ่งสอง three
อหย่างคือหนึ่งสองสี่ คุณไม่เอาเขาจะกินรสเผ็ดก่อน
เอาละ งั้นมา สุ่มขนมกินในเซเว่นไงชื่อคลิป นี่ได้แล้ว สุ่มได้รสอันนี้นะครับสุ่มได้รส Roller Coaster นี่ Extra B B แล้วก็ Q แต่ว่าอ่านว่าบาร์บีคิว มันฝรั่งทอดรูปวง รส M Extra Barbecue Let's eat อ่ะเดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมมา มาแล้วนี่ไงขาตั้งกล้อง
อะไร
มือไง
อืม
อืม นี่
จะได้กินง่าย
กินอันนี้ตอนตีสามเลยเนี่ย อืม เป็นรสชาติบาร์บีคิวเลย แล้วก็มีนี่
ๆมันเปล่า
แต่ว่ามีโคคาโคล่าครับ นี่เปิดแป๊บ นี่ไงเปิดเสร็จแล้ว
เขา
นี่
เขาโดนมันโดดจนชินอะ
นี่นี่ใช่แล้ว อือหือ เอาไหม โคคาโคล่า นิดนึง เอาจะเป่าทำไมแล้ว
มากินดิ ยังไม่ได้กินเลย
ก็เธอที่เป่าเล่นเนาะเป่าเล่นเฉย โอ้โห
มันซ่าเกิน
เอาก็มันโคคาโคล่า
อืม
แปลว่าเธอเธอไม่ชอบโคคาโคล่าเนี่ย
เออ แล้วมีคอมเมนต์ว่าเด็กๆเขาพากันมีแฟนหมดแล้วรู้ไหมเจ้าของช่องบอกว่าอะไร เด็กแต่ไม่เล็กนะคะ
ใช่แล้ว
เออพี่ เออ
ไหนให้คนดูดูด้วยดิ วางไว้ตรงนี้ รั่ว
เหม็นแม่งรั่วจัดเลยเนี่ย
ใช่ละ
ยังไม่ได้ฟังเสียงไง
คนดูน่าจะรู้ว่าคลิปอะไร